สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพาทุกท่านเดินทางมาเชียงใหม่ไปรู้จักวัดผาลาด วัดโบราณเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางน้ำตกและป่าเขา ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยค่ะ การเดินทางมาวัดผาลาดจะอยู่ระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพ สามารถขับมาบนถนนที่ขึ้นมาดอยสุเทพได้เลย โดยวัดจะอยู่ห่างจากอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยประมาณ ห้า กิโลเมตร ก็จะเห็นทางเข้าวัดอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ก่อนเข้าวัดโปรดแต่งกายให้สุภาพงดเสื้อสายเดี่ยวกางเกงขาสั้น แนะนำเป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าสวมที่ไม่ลื่นนะคะ เนื่องจากบริเวณทางเดินวัดบางจุดค่อนข้างลื่นแล้วก็มีโขดหินค่ะผาลาดมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี ตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านนา เดิมสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้ากือนา เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการเสี่ยงทายหาสถานที่ประดิษฐานพระบรมธาตุ ตามตำนานสร้างพระธาตุดอยสุเทพ ช้างที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนั้น ได้เดินทางมุ่งตรงไปยังดอยอ้อยช้าง เมื่อไปถึงยอดดอยแห่งหนึ่ง ช้างก็หยุดและย่อเข่าลง พระเจ้ากือนาพร้อมทั้งบริวารต่างก็เห็นพ้องว่า ควรประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่นั่น บ้านห้วยผาลาด ถนนศรีวิชัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วัดผาลาดได้ถูกบูรณะอีกครั้งเมื่อช่วงปี สองพันสี่ร้อย กว่า ซึ่งเป็นยุคของครูบาศรีวิชัย ที่เชียงใหม่ทำการค้าไม้กับอังกฤษ ซึ่งจะมีคนพม่าที่อยู่ในอาณัติของอังกฤษ ดังนั้นงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้น จะมีศิลปะของพม่าผสมอังกฤษผสมล้านนา ก็จะเรียกกันว่าเป็นศิลปะล้านนาแบบโคโลเนียล สิ่งก่อสร้างสำคัญภายในวัดได้แก่ เจดีย์ที่ถูกปกคลุมด้วยมอสและเฟิร์นเขียวชอุ่มชุ่มชื้น องค์เจดีย์เป็นศิลปะสมัยครูบาศรีวิชัย จะสร้างโดยช่างชาวพม่า จึงทำให้ออกมาเป็นศิลปะแบบพม่า ส่วนวิหารพระเจ้ากือนา ก็อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเจดีย์ ปูชนียวัตถุที่สำคัญได้แก่พระพุทธรูปเป็นศิลปะพม่า ที่วัดยังมีบ่อน้ำที่มีการสร้างทับซ้อนกันหลายยุคหลายสมัย และมีศาลาเก่า บรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยความสงบร่มรื่น จากธรรมชาติโดยรอบ ต้นไม้น้อยใหญ่ และเสียงสายน้ำไหลของลำธารและน้ำตก ยิ่งรู้สึกได้ถึงความสงบทั้งร่างกายและจิตใจ ที่นี่นอกจากจะเป็นวัดแล้ว ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอีกด้วยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ